สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมีความเคลื่อนไหวจากเยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตได้ออกมาเตือนนะครับว่าอย่าประเมินความเข้มแข็งของรัสเซียต่ำเกินไปแม้ว่ายูเครนนั้นจะประสบความสำเร็จในสมรภูมิรบในเคอร์ซอนซึ่งบอกว่ายูเครนนั้นอาจจะต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในหลายเดือนข้างหน้าในช่วงฤดูหนาวนี้ ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้เดินทางเยือนเมืองเคอร์ซอนเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนซึ่งอยู่ภาคใต้ของประเทศพวกเขาเพิ่งยึดคืนจากรัสเซียมาได้หมาดๆซึ่งรัสเซียนั้นเนี่ยครับได้มีการถอนกำลังทหารกว่า สี่หมื่น นายออกจากพื้นที่แห่งนี้และไปตั้งอยู่ในพื้นที่ใหม่ห่างจากพื้นที่เดิมเนี่ยเกือบเกือบสองร้อยกิโลเมตรซึ่งสิ่งที่ทางด้านเยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นออกมาเตือนไปยังยูเครนบอกว่าไม่ควรทำผิดพลาดด้วยการประเมินรัสเซียต่ำเกินไปกองทัพรัสเซียนั้นยังมีศักยภาพมากมายเช่นเดียวกันกับมีทหารจำนวนมากและพวกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่ามีความตั้งใจในการที่จะแบกรับกับความสูญเสียมหาศาล เขายังบอกนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับก็อาจจะทำให้ยูเครนนั้นจะต้องพบกับความยากลำบากเป้าหมายของปูตินก็คือทิ้งยูเครนไว้ในช่วงฤดูหนาวที่หนาวเหน็บและมืดมิดซึ่งก็จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานั้นกองทัพของรัสเซียได้มีการดำเนินการตัดขาดเรื่องของพลังงานในหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับคำพูดดังกล่าวของเยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นไปในทิศทางเดียวกับทางด้านแอนโทนีบลิงเคนซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศก็เคยออกมาบอกในลักษณะเช่นเดียวกันนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือว่ายูเครนอาจจะต้องเข้าสู่การเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งเยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับยูเครนในการตัดสินใจว่าเมื่อไหร่ที่พวกเขาจะเจรจากับรัสเซียเพื่อยุติสงครามและจะดำเนินการได้อย่างไรตอนนี้สิ่งที่ จะทำได้ก็คือว่าทางด้านในส่วนของตะวันตกนั้นก็คือให้การสนับสนุนยูเครนเพื่อที่จะเมื่อเกิดโต๊ะเจรจาขึ้นมาก็จะทำให้สิ่งที่ยูเครนจะได้รับก็คือความเข้มแข็งในการเจรจาต่อรองบนโต๊ะเจรจาซึ่งยูเครนนั้นอาจจะมีอำนาจต่อรองที่เหนือกว่าทางด้านรัสเซียในฐานะรัฐอธิปไตยที่มีเอกราชในยุโรปนะครับเยนส์ สโตเทนเบิร์กยังระบุนะครับว่าการถอนทหารของรัสเซียออกจากพื้นที่เคอร์ซอนนั้นสร้างขวัญและกำลังใจอย่างน่าทึ่งแก่กองทัพยูเครนแต่มันก็แสดงให้เห็นเช่นกันถึงความจำเป็นต้องเดินหน้าให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับทางด้านฝักฝั่งของโจไบเดนก็บอกว่าพวกเขาชื่นชมทางด้านยูเครนในการที่เอาชนะในสมรภูมิรบในครั้งนี้ได้ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็บอกนะครับว่าเขาเองนั้นก็ จะเร่งดำเนินการในการซ่อมแซมเรื่องของสาธารณูปโภคในพื้นที่เมืองเคอร์ซอนเพื่อที่จะให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการมอบเหรียญกล้าหาญให้กับบรรดาทหารที่เรียกว่าตะลุยเข้าไปในเมืองเคอร์ซอนแห่งนี้แต่อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปนะครับว่าเมืองนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีการเผชิญหน้าหรือว่าปะทะกันหนักหน่วงนะครับแต่ว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้มีการถอนกำลังทหารออกไปแล้วก็ดูเหมือนว่า การถอนกำลังทหารรวมถึงอพยพพลเรือนนั้นเนี่ยมีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าสักระยะหนึ่งแล้วก่อนที่จะมีการประกาศออกมาและสามารถที่จะเคลื่อนย้ายเนี่ยยุทโธปกรณ์กว่า ห้าพัน ชิ้นเนี่ยครับออกจากพื้นที่ภายในเวลาเพียงสองวันดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้หลายฝ่ายนั้นก็บอกว่านี่เป็นการถอนทหารทางยุทธวิธีซึ่งมีโอกาสที่พวกเขานั้นอาจจะกลับมาตีโต้กองทัพยูเครนในพื้นที่นี้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอดูนะครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่ทางด้านเลขาธิการนาโต้นั้นออกมาเตือนว่าระวังรัสเซียนั้นยังมีไม้ตายไม้เด็ดที่เรียกว่าดูเบาเขาไม่ได้เพราะมีโอกาสที่พวกเขานั้นจะสามารถเนี่ยดำเนินการบางสิ่งบางอย่างกับกองทัพยูเครนได้อีกครั้งในอนาคตครับ